สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะมาคุยเรื่องซีเรียสแล้วนะครับผมก็คือเรื่อง จะแยกผื่นแพ้ยานะครับ Drug Allergy นะครับ จากผื่นติดเชื้อไวรัส หรือ Viral Exanthem ได้อย่างไรนะครับ ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพยายามพูดช้าๆนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ หรือน้องนักศึกษาแพทย์ท่านใดมาดูแล้ว ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ย้อนคลิปกลับไปดูได้นะครับ แล้วก็ผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าเช่นเคย เอกสารในคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปด้านล่างไว้ให้ดาวน์โหลด เพราะฉะนั้น ฟังให้รู้เรื่องก่อนนะครับ แล้วค่อยดาวน์โหลดเอกสารไปทบทวนอีกทีก็ได้ครับ อาจจะแยกผื่นแพ้ยากับผื่นติดเชื้อไวรัสยังไงนะครับ ขอตอบเป็นข้อๆนะครับ ข้อหนึ่งก็คือเราสามารถแยกได้สองวิธีครับ คือหนึ่งใช้ประวัติและตรวจร่างกายแยกนะครับ การที่สองก็คือใช้ investigation ต่างต่างๆ เป็นตัวแยกนะครับ ใช้ประวัติและตรวจร่างกายแยกเนี่ยมีข้อดีก็คือมันทำได้ง่ายนะครับ แต่ข้อเสียก็คือบางครั้งข้อมูลมันไม่พอที่จะใช้แยกนะครับ เช่นประวัติบางอย่างคนไข้ก็ลืมไปแล้วอะไรเงี้ยหรือเวลาตรวจร่างกายหมอเองก็ลืมไปแล้วเหมือนกันว่าเฮ้ยต้องตรวจอะไรบ้างอย่างนี้ต้องทำอะไรบ้างเป็นต้นนะครับ อันที่สองนะครับก็คือใช้ investigation ในการแยกครับ เช่นส่ง allergic test ทั้งหลายนะครับ ข้อดีคือมันชัวร์ละนะครับผมแต่ข้อเสียก็คือต้องรอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันต้องรอเนี่ยถ้าแบบสมมตินะฮะเจอคนไข้เนี่ยจะสั่งยาดีไหมเงี้ยจะมารอทำ allergic test มันก็ไม่ใช่นะครับผมมันก็ต้องตัดสินใจไปก่อนแล้วมันก็ต้องโทษครับ มันก็ต้องตัดสินใจไปก่อนว่าจะเอาไงนะครับ อาจจะสงสัยแพ้ยาตัวนี้นะครับอาเช่นสงสัยแพ้อะม็อกซี่นะครับ ผมก็อาจจะต้องเลี่ยงไปก่อนไปใช้ยาตัวอื่นอะไรอย่างนี้นะครับเฮ้ยแต่เวลาดูยาเนี่ยต้องดูกันเขาเรียกว่าต้องดูกันเป็นกลุ่มนะครับ ไม่ใช่ว่า <laughs> สงสัยแพ้อะม็อกซี่แล้วไปให้ไดคอกซ่าเงี้ยครับโอ้มันก็กลุ่มเพนิซิลลินเหมือนกันแหละนะครับผมเนาะโอเคนะครับ ข้อเสียนะครับ อันที่หนึ่งต้องรอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ช่วยในการ management หรือการดูแลคนไข้หน้างานเท่าไหร่นะครับ หน้างานเนี่ยเราต้องฟันธงไปก่อนแล้วว่าใช่ไม่ใช่นะครับ หรือจะหลบไปก่อนไหมจะให้ยาตัวอื่นแทนไปก่อนไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ และอันที่สองอันนี้ก็สำคัญนะครับ ข้อข้อเสียข้อที่สองคือมันทำไม่ได้ทุกโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลใหญ่ๆผมยกตัวอย่างเช่นไม่ได้ดูถูกกันนะครับ อย่างเช่นโรงพยาบาลจังหวัดบางจังหวัดยังทำไม่ได้เลยนะครับ ต้องส่งมาให้โรงพยาบาลในกรุงเทพพวกโรงเรียนแพทย์เงี้ยทำนะครับโอเคเนาะอ่ะรู้แล้วนะฮะว่าจะแยกผื่นแพ้ยากับผื่นเชื้อไวรัสเนี่ยใช้สองสองวิธีครับประวัติจากตัวร่างกายเป็นวิธีที่หนึ่ง investigation โทษครับ investigation เป็นวิธีที่สองนะครับประวัติตรวจร่างกายทำได้ง่ายกว่าแต่บางครั้งข้อมูลก็อาจจะไม่พอนะครับ investigation ก็ชัวร์แต่ต้องรอและทำไม่ได้ทุกโรงพยาบาลนะครับเอาแน่นๆแบบนี้ก่อนสามข้อ ในบทความนี้นะครับ ผมจะกล่าวถึงเฉพาะกรณีที่ใช้ประวัติและตรวจร่างกายแยกเท่านั้นนะครับ ซึ่งสามารถดูได้ตามตารางนี้นะครับ ตารางนี้นะครับ ดูไฮไลท์สีเหลือง ผมเอามาจาก paper ที่ชื่อว่า Drug Induced versus Viral Maculopapular Exanthem Resolve the Dilemma นะครับ เป็นแล้วก็มีวงเล็บว่าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ฟรีนะครับ คือให้โหลดฟรีนะครับ ท่านใดที่สนใจก็เนี่ยครับ พิมพ์ใน Google ว่า Drug Induced versus Viral Maculopapular อันนี้นะครับ ยาวๆเนี่ยนะครับผม กด Enter นะครับ ก็ไปหาโหลดมาอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ใน paper นั้นก็จะบรรยายละเอียดอยู่นะครับ แต่ที่น่าสนใจคือตารางนี้ครับ ตารางนี้ในรูปนะครับ ก็คือการแยกนะครับผื่นจากแพ้ยากับผื่นจากเชื้อไวรัสนะครับ ในการแยกเนี่ยเราจะใช้หลักๆเนี่ยอยู่สี่อย่างนะครับ หลักๆอยู่สี่อย่าง อันที่หนึ่งก็คือ prodromal feature อันนี้พูดแปลไปง่ายๆ ก็คืออาการนำ นำอะไรล่ะ คืออาการนำก่อนที่จะมีผื่นนะครับ อันที่สองก็คือลักษณะผื่นนะครับ อันที่สามคือการกระจายของผื่น แล้วอันที่สี่ก็คือ temporal correlation ก็คือลำดับก่อนหลัง temporal แปลว่าลำดับเวลานะครับผม ฟังแล้วมันงงอยู่แล้วล่ะนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับ สีแดงเนี่ยครับที่ผมไฮไลท์สีแดงไว้จะเป็นของผื่นแพ้ยา ส่วนสีเขียวเนี่ยจะเป็นของผื่นจากเชื้อไวรัสนะครับ โอเค เริ่มกันนะครับ อันที่หนึ่งก็คืออาการนำนะครับ ก่อนมีผื่น ถ้าเป็นแพ้ยาจะไม่มีอาการนำเลยนะครับผม ยกเว้นแต่ว่าเป็นอาการของโรคที่เราต้องกินยานั่นแหละนะครับ แต่อาการของโรคที่เราต้องกินยามันก็ไม่ใช่อาการนำเนาะใช่ไหมครับผม แต่ถ้าเป็นพวกไวรัสเนี่ยนะครับ จะมีอาการนำมาก่อนอยู่แล้วนะครับ เช่นมีไข้ conjunctivitis นั่นก็มีเยื่อบุตาอักเสบ มี rhinorrhea มีน้ำมูก myalgia ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ arthralgia ปวดตามข้อนะครับอันนี้อันที่หนึ่งนะครับผมผื่นแพ้ยาไม่มีอาการนำแต่ไวรัสมีอาการนำนะครับอ่าเดี๋ยวผมมาพูดตรงนี้เลยดีกว่านะครับ พูดในตารางแล้วงงเนาะบางคนน้องนสพบางคนนักศึกษาแพทย์บางคนเพิ่งขึ้นคลินิกใหม่ๆยังไม่ถนัดศัพท์อังกฤษเท่าไหร่นะครับ ขออภัยด้วยนะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาคุยตรงภาษาไทยนะครับนะครับไอ้ตัวหนังสือข้างล่างเนี่ยจะเป็นสรุปตารางข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้ให้เห็นเห็นเห็นทั้งคู่แล้วกันอันที่หนึ่งอาการนำใช่ไหมครับผื่นแพ้ยาไม่มีอาการนำผื่นไวรัสมีอาการนำครับ เช่นไข้น้ำมูกปวดข้อปวดกล้ามเนื้อครับ อันที่สองเรื่อง rash นะครับเรื่องลักษณะของผื่นนะครับผมมันก็จะมียาวๆเต็มไปหมดนะครับผมแต่ผมเน้นตรงนี้ครับ pruritic กับ non pruritic ผื่นแพ้ยามักจะคันครับ เพราะว่า กลไกการแพ้เนี่ยมันเกิดขึ้นผ่าน IgE นะครับหรือที่ว่า IgE mediated นะครับ ซึ่งเมื่อไหร่มี IgE เข้ามายุ่งปุ๊บจะต้องมีสารที่เรียกว่าโทษครับจะมีสารที่เรียกว่าฮิสตามีนทันที แล้วเมื่อมีฮิสตามีนปุ๊บก็ไงครับ ก็คันนะครับ เพราะฉะนั้นผื่นแพ้ยามักจะคัน แต่ผื่นไวรัสมักไม่คัน เพราะมันไม่ได้ผ่าน IgE นะครับผมลักษณะอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงแล้วบางทีเห็นไหมครับก็ใช้คำว่าบวกลบ อะไรก็ตามที่มันบวกลบผมก็ไม่เอานะครับผมโอเค อันที่สามนะครับ การกระจายของผื่นหรือ distribution นะครับผมในตารางเขาใช้คำว่าถ้าเป็นผื่นแพ้ยาจะ start from trunk trunk แปลว่าลำตัวแล้วก็ไปที่ proximal extremity ก็คือไปตามแขนขา แต่ว่าถ้าเป็นผื่นของไวรัสจะใช้คำว่า cephalocaudal cephalo แปลว่าหัวนะครับ caudal แปลว่าหางแต่คนเราไม่มีหาง คือในที่นี้มันก็หมายถึงว่าเริ่มจากหัวแล้วลงไปข้างล่างไปตัวไปขาอะไรเงี้ย ไปแขนเป็นต้นนะครับ เออเนาะคนเราคำไม่มีหางนะครับ โอเคนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับนะถ้าเป็นตัวหนังสือผมก็จะอธิบายอีกรอบนะว่าผื่นแพ้ยามันจะเริ่มจากตัวไปแขนขาครับแต่ผื่นไวรัสจะเริ่มจากหัวจากหน้าก่อนนะครับ โอเคไหมทีนี้ลำดับก่อนหลังนะครับ temporal correlation ผื่นแพ้ยาต้องได้ยาก่อนมีผื่นเสมอเลยนะครับผมเสมอเลยนะเพราะอะไรครับ เหตุต้องเกิดก่อนผลนะครับโอเคนะอ่ะก็จบสี่ข้อนี้นะครับผมถ้าน้องคนไหนฟังไม่ทันนะครับ รอคลิปกลับด่วนเลยนะครับ ฟังให้รู้เรื่องก่อน เดี๋ยวผมสรุปให้ก่อนก็ได้นะครับ ว่าจากตารางเนี่ยเราจะใช้ในการแยกผื่นแพ้ยากับผื่นไวรัสอยู่หลักๆสี่ข้อหนึ่งอาการนำแพ้ยาไม่มีอาการนำไวรัสมีอาการนำเช่นไข้น้ำมูกปวดข้อปวดกล้ามเนื้อ อันที่สองอาการคันผื่นแพ้ยามันจะคัน เพราะมันมีอะไรครับมันผ่าน IgE เป็น IgE mediated แล้วมันมีฮิสตามีนฮิสตามีนก็ทำให้คัน แต่ผื่นไวรัสมักไม่คัน อันที่สามการกระจายของผื่นผื่นแพ้ยาจะเริ่มจากตัวแล้วก็ไปแขนขา แต่ผื่นไวรัสจะเป็น cephalocaudal คือเริ่มจากหัวลงไปตัวไปขาอย่างนี้นะครับลำดับก่อนหลังผื่นแพ้ยาจะต้องได้ยาก่อนมีผื่นเสมอนะครับผมเนี่ยได้ยาแล้ว มีผื่นทีหลังได้ยา ไม่ใช่สินะครับตรงพูดขอโทษผมพูดพูดผิดนะขอโทษครับ ถ้ามีผื่นก่อนได้ยาซะอีกเราก็ไม่สงสัยยาเนอะใช่ไหมอาสมมติอย่างเช่น ได้อะม็อกซี่ วันที่สองมกราเงี้ยนะครับผมแต่มีผื่นตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าธันวาเนี่ยมันก็ไม่น่าจะผื่นจากยาเนอะใช่ไหมครับ แต่จะเป็นผื่นจากอะไรเอาไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้ต้องเพิ่มเติมนะครับ นอกจาก ห้า ข้อในตารางแล้วประวัติอื่นๆที่ช่วยได้คืออย่างนี้ครับ หนึ่ง ประวัติการใช้ยาในอดีตสำคัญมากๆครับ หลักการคืออย่างนี้ครับ ถ้าในอดีตเคยแพ้ ปัจจุบันก็ควรแพ้นะครับ และในทางตรงกันข้าม ถ้าอดีตไม่แพ้ ปัจจุบันมันก็ไม่ควรแพ้นะครับ เช่น เคยแพ้ยาแคปซูลเม็ดเขียวฟ้า ก็แปลว่าอาจจะแพ้อะม็อกซี่นะครับ ที่ต้องบอกกันไว้อย่างนี้เพราะว่าคนไข้บางคนเนี่ย แบบเอ๊ะคุณหมอกินยาตัวนี้แล้วแพ้ได้ไหมอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเคยกินมาก่อนไหมเคยกินอ้าวอย่างนี้มันมันจะเกี่ยวกันไหมล่ะนึกออกใช่ไหมครับนี่เป็นต้นนะครับ ห้าจุดสอง นะครับก็คือว่ายาต่างชนิดกันจะมีความน่าจะเป็นในการแพ้ต่างกัน ยาฆ่าเชื้อนะครับ พวก antibiotic ยากันชัก ยาแก้ปวด เอ็นเซด นะครับถ้าเป็นคนไทยจะต้องเพิ่ม allopurinol เข้าไปด้วย ยาพวกนี้จะมีโอกาสแพ้มากกว่ายาประเภทอื่นๆ เช่นยาแก้แพ้ ยาแก้แพ้ไม่ค่อยแพ้แล้วนะจะเจอทีนะครับผม คือมันไม่ใช่มันแพ้ไม่ได้ มันก็แพ้ได้แหละ เพราะมันก็เป็นสารเคมีนะครับผม แต่ถ้าพูดง่ายๆครับ ถ้าไม่มีประวัติอื่นๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกันระหว่างอะม็อกซี่กับยาแก้แพ้เช่น cetirizine อย่างเงี้ยนะครับ น่าจะนึกถึงอะม็อกซี่ก่อนไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้หมายกรณีที่หมายถึงไม่มีประวัติอื่นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงนะครับ เดี๋ยวไม่ใช่ว่าเจออะม็อกซี่กับ cetirizine ฟันธงอะม็อกซี่เป็นผู้ร้ายตลอดอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับผมมันก็ต้องซักประวัติอื่นเนี่ย ต้องซักตารางสี่ข้อที่ผมพูดมาให้ดูด้วยนะครับ จะมีข้อยกเว้นพิเศษนะครับ ก็คือการติดเชื้อ ไอ เอ็ม นะครับ Infectious Mononucleosis เท่ากับ Infectious Mononucleosis นะครับ คนไข้ที่เป็นโรคนี้ถ้ากินเพนิซิลลินเข้าไปจะมีผื่นขึ้นได้นะครับ โอเค ยากหน่อยเนาะนะครับ น้องนสพคนไหนนะครับ ฟังไม่เข้าใจนะครับ ย้อนคลิปกลับไปนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ก็ได้นะครับ แยกผื่นแพ้ยาจากกับผื่นไวรัสนะครับ แยกยังไง แยกสองอย่างครับ ประวัติกับตรวจร่างกายเป็นอันนึง investigation investigation อีกอันนึงนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็ประวัติตรวจร่างกายแหละนะครับ เพราะมันทำได้ง่ายนะครับ แต่ข้อเสียคือบางทีข้อมูลไม่พอ เช่นคนไข้จำข้อมูลไม่ได้เงี้ย หรือหมอเองจำไม่ได้นะครับ ว่าจะแยกยังไงนะครับ ส่วน investigation นะครับ พวก allergic test ก็ดีคือมันก็ชัวร์ แต่ข้อเสียคือมันต้องรอนะครับ แล้วมันก็ทำไม่ได้ทุกโรงพยาบาลด้วย โรงพยาบาลจังหวัดก็ทำไม่ได้ทุกโรงนะครับ ลักษณะที่ใช้แยกมีสี่ข้อนะครับ ก็คืออาการนำลักษณะผื่นว่าคันไหม การกระจายของผื่นแล้วก็ลำดับก่อนหลังนะครับ แพ้ยาไม่มีอาการนำครับ แต่ผื่นไวรัสต้องมีอาการนำนะ ไข้น้ำมูกปวดข้อปวดกล้ามเนื้อ ผื่นแพ้ยามักจะคันเพราะมีฮิสตามีนนะครับ ผื่นไวรัสมักไม่คัน การกระจายของผื่น ผื่นแพ้ยาจะเริ่มจากตัวไปแขนขา ผื่นไวรัสจะเริ่มจากหัว เริ่มจากใบหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ไปตัวไปแขนไปขาว่ากันไป ลำดับก่อนหลังผื่นแพ้ยานะครับ จะต้องได้ยาก่อนมีผื่นเสมอนะครับผม ถ้ามีผื่นก่อนได้ยา เราจะไม่สงสัยยาตัวนั้นนะครับ จะเป็นผื่นจากอะไร อันนั้นก็ไปว่ากันนะครับ นอกจาก สี่ ข้อนะครับ เสริมอีก สอง ข้อก็คือ หนึ่ง ประวัติใช้ยาในอดีตนะครับ ถ้าเคยแพ้ ถ้าอดีตเคยแพ้ปัจจุบันก็ต้องแพ้นะครับ ในทางตรงกันข้าม ถ้าอดีตไม่แพ้ ปัจจุบันก็ไม่ควรแพ้นะครับ และยาต่างชนิดกัน ความน่าจะเป็นในการแพ้มันจะต่างกัน ยาที่ top top ในการแพ้ก็จะมียาฆ่าเชื้อ antibiotic ยากันชัก ยาแก้ปวด เอ็นเซด นะครับ ถ้าคนไทยก็จะเพิ่ม allopurinol เข้าไป นะครับ ข้อยกเว้นพิเศษก็คือการติดเชื้อ ไอ เอ็ม infectious mononucleosis ถ้ากินเพนิซิลลินจะทำให้มีผื่นขึ้นได้ นะครับ สรุปสั้นๆแบบนี้นะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งครับว่าไม่เข้าใจย้อนคลิปกลับไปดูนะครับผม และ ถ้าใครสนใจนะครับผมสามารถดาวน์โหลด เอกสารที่บรรยายในคลิปได้ที่คำบรรยายใต้คลิปด้านล่างครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ